การ เอฟ ซี ลุงพลมีแต่คนมีเงินเขาช่วยอยู่ ใช่ ถูกต้อง ถูกต้องแล้วครับ ก็มีสิทธิ์ยื่นแต่ศาลจะให้ไหมอีกเรื่องหนึ่งถูกต้องครับ คุณบีนิธิไม่เจอ นานทนายไม่สบายหรือคะ เหมือนไม่สบายเลย ก็ยังไม่ป่วย <laughs> ยังไม่ป่วยนะครับ ช่วงนี้ก็ออกกำลังกายอยู่เรื่อยๆ เพราะว่าหมอสั่งมา ถ้าไม่ออกเดี๋ยวอาจจะ ถ้าไม่ออกเนี่ยอาจจะป่วยนะครับ แต่ตอนนี้ยังแข็งแรงอยู่ อืม รอเสียบผิดหวังครั้งแรกครั้งแรก โอ้โห นี่ผมต้องร้องไห้ไหมเนี่ย <laughs> อุตส่าห์มาคอมเมนต์นะครับ คุณ คุณแบ็ค โอพี โอเพียมเหรอ นั่นแหละ ก็ขอบคุณนะครับ สำหรับคนที่ ไม่อยากจะชมแต่เข้ามาชมมาคอมเมนต์นะฮะ ยินดีต้อนรับนะครับ ผมยินดีต้อนรับทุกคน นะ ใครรับไม่ได้ก็ ก็ไปกรี๊ดเอาเองแล้วกันนะครับ คุณเบลหยกสวัสดีครับ ผมว่าทนาย คุณไก่คุณาธรขอบคุณครับ ป้าแป้นน่าจะเอาย่ามาขายให้ เอฟ ซี คุณยุ้ย เก่งมาโนดสวัสดีเพื่อน สวัสดีนะครับ สงสัยอะไรอีกไหม นี่คนก็ยังดูเหนียวแน่นนะเนี่ย แอปแดงเนี่ยนะครับ เออ ไม่ต้องสู้หรอกกลัวตลอดชีวิต แต่วงการผ้าเหลืองสะเทือนนะทนายช่วงนี้ถูกต้องใช่ครับ ขอเป็นกำลังใจให้คุณแล้วแต่ขอบคุณนะครับ ก็คนเราเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ ทฤษฎีเขาบอกว่า คิดว่าจะไม่โดนจับนะครับ เขาก็เลยกล้าก่อเหตุนะ อืม คุณลินลินขอบคุณนะครับ เออมา ผมก็เห็นนะ คนทั่วไปเนี่ยที่มาออกมา ทำช่องหรือว่าไลฟ์สดหรืออะไรเนี่ย ก็มีคนโดนด่ากันทั้งนั้นน่ะนะครับ อาจารย์เดชาก็โดนด่ากันทุกวี่ทุกวัน นะ อืม มีวัดหนึ่งในอยุ- อยุธยาที่เหมือนกัน คุณชาญชัยขอบคุณครับ มันก็มีหมดแหละ ต้องบอกให้นะครับ มันมี มีหมดแหละ ในเรื่องเกี่ยวกับ ศาสนา เพียงแต่ว่าจะเจอหรือไม่เจอเท่านั้นเอง นักโทษนนท์แหกคุกวันนี้ทนายเห็นข่าวยังเห็นแล้วนะครับ คุณวรพงศ์สวัสดีครับ จับได้ยังไม่รู้นะครับ เมืองนนท์ นักโทษแหกมา แต่ก็ไม่รู้หรอกว่านักโทษเขา คือบางทีฟ้องด้วยเหตุสงเอ่อด้วยเหตุสอบสวนไม่ชอบเนี่ยโอ้โห อย่าเลยนะครับ ศาลเรียกมาเคลียร์ก่อนเลยคุณจะถอนไหมเนี่ยมันเขาไม่ได้ยกฟ้องนี่คดีเก่า นะครับ ของนรินทร์เนี่ยศาลชั้นต้นพิพากษามาชัดเจนเลยนะ ว่าการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่เนี่ยมีพิรุธข้ามขั้นตอนนะครับ ชัดเจนเลย เขียนมาอย่างนั้นน่ะนะครับยังแพ้เลย เออ มีพิรุธข้ามขั้นตอนแต่ก็ไม่ได้ยกฟ้องเพราะสอบสวนไม่ชอบ เนี่ย อืม ก็เลยลำบากนะครับ คดีแตงโมไม่มีทางที่จะไปเอาผิดเจ้าหน้าที่ผมพูดเลยนะครับล้านเปอร์เซ็นต์ คุณวาสนาสวัสดีครับ ล้านเปอร์เซ็นต์น่ะไปฟ้องอ่ะฟ้องได้แต่ยกฟ้องอยู่แล้วแหละนะครับ อืม รอฟังเรื่อยๆค่ะขอบคุณครับ ก็มีผมไลฟ์ทาง TikTok เออทางสีดำด้วยนะครับ เดี๋ยวจะ อาจจะต้องมีการอธิบายนู่นนี่นั่นเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าคนฟังจะได้ เข้าใจจะจะได้มารวมเป็นกลุ่มเดียวกันได้นะครับ อืม ก็เดี๋ยวลุงลุงเรื่องลุงพลเนี่ยผมอาจจะซาลงแล้วนะเพราะว่า ลุงพลเนี่ย ตอนนี้เหลืออะไรรู้ไหมเหลือทำฎีกากับประกันแล้วก็เราก็มาลุ้นกันว่าทนายใหม่เป็นใครป้าแตนก็ไม่บอกสักทีนะครับแล้วก็ป้าแตนเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อย ไม่ค่อยอัพคลิปแล้วแล้วก็ไม่ค่อยไลฟ์สดแล้ว ก็ต้องบอกว่าคุณทิพย์วิภาขอบคุณนะครับ ก็ต้องบอกนะครับว่า ตอนนี้เราลุ้นกันนะครับของลุงพลเนี่ยลุ้นมากที่สุดเลยคืออยากรู้เนี่ย ทนายใหม่เป็นใคร นะครับ แต่ป้าแตนจะบอกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอืม ถ้าป้าแตนบอก เขาไม่น่าจะบอกเรื่องทนายใหม่ คือเราก็อยากรู้อะนะครับอืมเรื่องของชาวบ้านเราก็ใส่ใจ <laughs> นะครับ ไม่ใช่หรอกเรื่องนี้ประชาชนก็สนใจกันทั้งประเทศ นะมันมีคนสนใจเยอะนะครับไม่ใช่ผมคนเดียวหลายคนเขาก็สนใจว่าทนายใหม่คือใคร อืม ถ้าป้าแตนบอกก็มันก็อยู่ที่ทนายใหม่ด้วยเขาอยากจะเปิดตัวหรือเปล่านะครับหรือจะไปเปิดตอนที่ ชนะแล้วค่อยเปิดตัวก็ได้ก็ทำได้ก็อยู่ที่เจ้าตัวนะครับว่า เขาเนี่ยอยากเปิดตัวไหมป้าแตนอยากให้เปิดตัวไหม ก็ตกลงกันเอาเองนะครับถ้า เปิดตัวก็เปิดไม่เปิดก็รอเปิดตอนชนะก็ได้หรือชนะแล้วไม่เปิดก็ได้ อยู่ที่เจ้าตัว ต้องอุดหนุนน้ำปลาร้านะคะกำนันบูม กำลังบูม น้ำปลาร้าของใครอ่ะเดี๋ยวผมคุ้นๆอยู่ ผอมหน้าดำเป็นไรหรือเปล่าครับไม่เป็นเพราะว่าผม น้ำหนักเออผมลดน้ำหนักนะครับ <coughs> ป้าไม่บอกค่ะป้าขายของตอนนี้ <laughs> ไม่บอกไม่เป็นไรเราก็ถามไงเราก็ถามทุกวันนี่แหละเผื่อป้ามาดูเขาจะใจอ่อนบ้างใช่ไหม เห็นใจ เอฟ ซี บ้างนะ เอฟ ซี ก็เป็นกำลังใจเขาก็อยากรู้ทนายใหม่เป็นใคร นะครับ <coughs> ช่องใหม่ชาละวันเปิดมาแล้วโอ้โห เอาเอาจริงเหรอเนี่ย <laughs> ก็คือฮานะครับช่องใหม่ชาละวันนี่ คือฮานะเปิดตัวทนายใหม่ปุ๊บนี่โอ้โห มีแต่คนมาแซว ป้าแกขายน้ำปลาร้าค่ะทนายอ๋อครับขอบคุณครับ เดี๋ยวไว้จะไปอุดหนุนแล้วกันนะฮะ เมื่อก่อนเคยกินของ ของอะไรนะ น้ำปลาร้าของนักร้องอ่ะเนาะ อืมเคยกินอยู่ ทนายคนใหม่อยู่ในใจป้าก็บอกมาสักทีเราก็อยากรู้ นะเผื่อ F ทรง เอฟ ซี เขาจะติดต่อทนายไป มอบของกำนงกำนันให้ใช่ไหม อืม <laughs> นั่นไงผมกำลังจะพูดเลยคุณวุฒิ เอฟ ซี โอนช่วยค่าทนายใหม่ป้า ช่องใหม่เขามีข้อมูลเด็ดๆนะทนายอ๋อขอบคุณครับ เออทนายก็จะได้มีข้าวมีน้ำกินนะครับถ้าป้าบอกไปว่าทนายคือใครเนี่ยนะ ทนายก็จะได้มีข้าวมีน้ำกินบ้างใช่ไหม อืม ป้าแตนขายน้ำปลาร้าจ้า ไอเราก็ ลดความลดหุ่นอยู่นะครับ ใช่ไทยใช่ทีมทนายสายหยุดไหมถ้าใช้สายหยุดอะได้ทีมเดิมนะบอกให้ ได้ได้ทีมตั้มเลยแหละนะครับเพราะตอนทนายตั้มทำเนี่ย ก็มีพี่อาคมมีผมนะครับสายหยุดก็น่าจะอาจจะเข้ามาดูบ้างถ้าถ้าได้ทำนะตอนนั้นนะครับ ถ้าเอาสายหยุดทำเนี่ยก็ไม่ต่างกับทีมเดิมเท่าไหร่หรอกนะครับเพียงแต่ไม่มีรัชพล ก็มีสายหยุดมีสายหยุดเขาอยู่กับพี่อาคม นะครับเขาอยู่กับพี่อาคม ก็แทบจะชุดเดิมนั่นแหละ ไม่ใช่ผมไม่ได้อยู่นะครับ คุณหมวยผมไม่ได้อยู่นะแล้วผมก็ไม่ได้รับทำนะครับเขาก็ไม่ได้จ้างหรอกเดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยเขายังไม่จ้างเลยมาประกาศว่าไม่รับทำ แต่ผมบอกแล้วว่าผมไม่ทำ ทนายอาคมไหนว่าปล่อยมือแล้วทนายก็ปล่อยมือแล้วไงตอนตั้มถอนตัวมาพี่อาคมก็ต้องออกมาปุ๊บแต่ถ้าถ้าถ้าป้าแตนไปติดต่อใหม่เขาก็รับนะครับพี่อาคมรับอยู่แล้ว หรือว่าทนายสายหยุดเขารับอยู่แล้วนะครับเขาไม่สนใจเรื่องอื่นๆหรอกนะเพราะว่า เขาเป็นทนายที่แบบ ไม่จำเป็นต้องมี เอฟ ซี อ่ะนะครับ มี เอฟ ซี ไม่มี เอฟ ซี เขาก็ทำงานเรื่อยๆอืม สังคมจะว่าไงเขาก็ เขาก็ทำเงียบๆอ่ะนะครับถ้ากระแสแรงเขาอาจจะวางมือหรือยังไงก็แล้วแต่ อืมแต่เขาก็รับได้นะครับทนายแบบ พี่อาคมพี่สายหยุดเนี่ยนะครับสามารถที่จะรับได้ นะฮะ แต่อย่างผมถ้าไปรับเนี่ยโหโดนด่าแรงนะครับ หรือว่าอย่างทนายตั้มรับเนี่ยนะครับมันเป็นกระแสไง นะฮะอืมหรือทนายคนอื่นๆทนายอนันตชัยอย่างเงี้ยถ้ารับเนี่ยมันเป็นกระแสนะครับแต่ถ้าทนายสายหยุดทนายอาคมทำอะไรพวกเนี้ยมันก็ มันก็สามารถที่จะรับได้ คุณสักกลินไม่ต้องใส่ใจผมเยอะนะครับดูท่าจะเป็นห่วงผมนะสักกลิน นะครับอุตส่าห์นี่ดูไม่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 วางไม่ปล่อยมือเลย นะฮะทนายสักกลิน คือทนายฝีมือดีเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะช่วยให้คดีชนะนะครับแต่มันต้องดูพยานหลักฐานด้วยว่ามีไหมนะครับ ทนายตั้มยังไม่ได้ประกันตัวนะครับแล้วก็คดีลุงพลเนี่ยบอกเลยนะทนายใหม่มาก็ปวดหัวพอสมควรนะ เพราะว่า สิ่งที่ต่อสู้ไว้ในชั้นต้นกับอุทธรณ์เนี่ยนะครับ เขาต้องเอาตรงนั้นมา มา มาใช้ในการฎีกา แล้วมันจะใช้ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับมันจะใช้ได้มากน้อยแค่ไหนก็ยังไม่รู้เลย นะครับ บางอันที่ เขาเอ่อทนายเก่าเกิดเขาอยากรู้เพิ่มทนายใหม่เนี่ยอยากมีข้อมูลเพิ่มเนี่ยเขาหาไม่ได้นะเขาจะต้องเอาแค่ในสำนวนนั้นน่ะมาดูนะครับแล้วก็เขียนจากเอกสารเดิมที่มีอยู่นะครับจะเอาเรื่องใหม่ๆเข้าเนี่ยเข้าไม่ได้นะครับบางคนอาจจะไม่รู้คิดว่า เอ้ยไปขอตรวจผมใหม่ไปขอตรวจซินโครตรอนใหม่อะไรใหม่อย่างเงี้ยมัน มัน มันอาจจะได้นะเออถ้าจะตรวจซินโครตรอนใหม่อะไรเนี่ยแต่คุณต้องไปตรวจเองนะครับแล้วถ้าเครื่องบอกว่าไม่ว่าไม่ใช่เนี่ยเอาเข้าได้นะ นะครับ มีตังค์หรือเปล่าล่ะเอออันนี้ก็น่าสนอยู่นะ แต่คุณก็ต้องไปวิ่งเอานะครับแล้วก็เส้นเส้นผมเส้นขนเนี่ย เออน่าจะตรวจยากนะครับเพราะมันต้องเอามาจากศาล แล้วมีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับวัตถุพยาน อืม นะก็เต็มที่อาจจะสู้ในเรื่องวิชาการน่ะว่าเครื่องซินโครตรอนเนี่ยมัน มันไม่สามารถที่จะ ที่จะเชื่อถือได้นะครับ ก็ต้องไปเอาผู้เชี่ยวชาญฝรั่งอะไรมาก็ว่ากันไปแต่ไม่ทันแล้วแหละ ถ้าจะขอศาลก็ได้นะแต่ไม่รู้ศาลจะให้หรือเปล่า ค่าทนายคงแพงมากค่ะ ก็ต้องบอกว่าคดีเนี่ย ตำรวจเนี่ยลงทุนไปเยอะนะไปตรวจเครื่องซินโครตรอนที่สิงคโปร์มั้งนะครับแล้วค่าตรวจเท่าไหร่ฮะ นะเออค่าตรวจเท่าไหร่ ก็คิดดูอะนะครับคดีน้องชมพู่ถ้าไม่ถ้าไม่ดังนะ ฎีกาหักล้างเท่านั้นถ้าไม่ดังนะ งบไม่เยอะขนาดนี้หรอกนะครับแล้วก็ ตำรวจจากทั่วประเทศเนี่ย ไป อยู่ ไปเช่ารีสอร์ทกันอยู่นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบกว่านายอะนะฮะอืม ไปอยู่แถวนั้นเลยนะครับ บางคนก็บอกว่า ไม่เอาดีกว่านะครับเดี๋ยวคุยเรื่องอื่นก่อนเดี๋ยวค่อยวกมาใหม่ อืม นั่นแหละ คือการสอบปากคำอะผมว่ามันสอบที่โรงพักได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องพาไปที่อื่นตรงนี้แล้วกันผมพูด อ้อมๆนะครับ บางคนบอกว่าตำรวจก็ทำถูกแล้วนี่พาไปสอบปากคำ <laughs> ก็แล้วแต่นะครับอืมแล้วแต่แต่สมัยเนี้ยมันมีพรบอุ้มหายนะครับ การที่จะ ไปจับใครหรือไปอะไรเนี่ยมันต้องมีพยานหลักฐานพอสมควรนะครับอืม งบตอนนั้นก็ใช้เยอะคดีนี้ใช่ใช้เยอะนะครับไหนจะงบตำรวจที่มาทำคดีนะครับเขาก็ต้องมี มีนู่นนี่นั่นอีกอะมีค่าใช้จ่ายอีกนะครับ อืมค่าตรวจซิโคตอนอีกนะเพราะฉะนั้นฎีกาประเด็นที่จะฎีกาเนี่ย ก็ วิพากษ์วิจารณ์กันไปนะครับสุดท้ายแล้วอยู่ที่ทนายอ่ะอืม แล้วก็ ผู้ใหญ่ใจดีไม่รู้ว่ายังไงนะครับจะช่วยมากน้อยเพียงใดผมก็ไม่รู้หรอกก็ให้เขาไปว่ากันเองนะครับอืมถ้าเอาข้อมูลอะไรจากผมเนี่ยอะไรที่ให้ได้ก็ให้นะครับแล้วก็ บางคนที่มาว่าผมว่าจะไม่ให้ผมให้ไปแล้วนะ นะครับเอกสารผมให้ป้าแตนไปแล้ว <coughs> อืม เดี๋ยวจะหาว่าไม่ให้ไม่ใช่ไม่ให้หรอกให้ไปแล้วนะครับ นั่งฮอก็หลักแสนแล้วอ๋อเฮลิคอปเตอร์ คุณก้องพิมพ์มาบอกนั่งฮอเนี่ยฮออลอลิงลอลิงกะลันเนี่ย <laughs> ผมก็งงอะไรวะ อ๋อนั่งเฮลิคอปเตอร์อืม นะครับ ก็เขาต้องรีบไปส่งด่วนนะ ย่อไง ทนายตั้มบอกนึกว่าเท่อย่านึกว่าเท่นะนั่งเฮลิคอปเตอร์เนี่ยครับมันไม่มีแอร์ข้างบนนะครับขึ้นไปก็อย่างร้อนเลย นะทนายตั้มเขาบอกอย่างนั้น อืม คนเห็นขึ้นฮอเฮลิคอปเตอร์ก็นึกว่าเท่นะครับแต่จริงมัน ร้อน เพราะมันไม่มีแอร์ นะครับ อย่างนี้ก็อีกนานเลยสิครับปีครึ่งถึงสองปีครึ่งอะอยู่ในช่วงนี้แหละครับไม่น่าเกินหรอกเทียบจากชั้นต้นมาอุทธรณ์เนี่ยนะครับ เอ่อชั้นต้น ปีหกหกใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะชั้นต้นตัดสินปีหกหกพออุทธรณ์ก็หกแปด นะครับก็สองปี อยู่ประมาณไม่เกินสองปีครึ่งเนี่ยนะเออน่าจะประมาณนั้นนะครับ เอ่อฎีกาเพิ่มโทษได้ไหม นะครับฎีกาเพิ่มโทษได้ไหม ได้ถ้าโจทก์ถ้าโจทก์ฎีกาด้วยนะครับ โจทก์เนี่ยถ้าเขาฎีกาขอให้เพิ่มโทษเนี่ยนะครับ ถ้าโจทก์ชนะศาลก็สามารถที่จะเพิ่มโทษได้ตามคำฎีกาของโจทก์นะครับเพราะฉะนั้นเหมือนศาลเหมือนศาลอุทธรณ์เนี่ยทำไมศาลถึงถึงลงโทษเพิ่มนะครับเป็นเพราะโจทก์เนี่ยเขาอุทธรณ์ <coughs> พอโจทก์อุทธรณ์ปุ๊บขอให้เพิ่มโทษเนี่ยศาลก็ให้โจทก์ชนะแล้วก็เพิ่มโทษได้ตามที่โจทก์ขอมานะครับกฎหมายเขาให้อำนาจในการเพิ่มโทษไว้